สวัสดีครับ ผมนายจิรเมธ ดรุณพันธ์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/13 เลขที่ 8 วันนี้จะมาพูดถึงงานครั้งที่ 4 เรื่องประชากรกับคุณภาพชีวิต คุณภาพชีวิตหมายถึงคนที่อยู่ในวัฒนธรรมที่แตกต่างกันในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน ย่อมมีความต้องการคุณภาพชีวิตที่แตกต่างกัน คุณภาพชีวิตหมายถึงคุณภาพในด้านสุขภาพ สังคม เศรษฐกิจ การศึกษา และการเมืองและการศาสนา ซึ่งเป็นค่าเปรียบเทียบเคียงไม่มีกฎเกณฑ์ตัวแน่นอน คือทุกคนหรือทุกประเทศอาจจะกำหนดมาตรฐานต่างๆ กันไว้ตามความต้องการของแต่ละสังคม และความต้องใช้คุณภาพชีวิต ย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลและภาวะ คุณภาพชีวิตมีความสัมพันธ์กับปัจจัยเรื่องความจำเป็นและความต้องการของประชากรดำรงชีวิตประชากรที่แตกต่างกันดังนี้ ปัจจัยเกี่ยวกับการความจำเป็นอาหารเพื่อความอยู่รอดของชีวิต ที่อยู่อาศัยเป็นสิ่งคุ้มกันภัยอันตรายในการดำรงชีวิต เช่น บ้านป้องกันแดดฝนลม เครื่องผ้าเครื่องนุ่งห่มสำหรับสวมใส่เพื่อปกป้องและให้ความอบอุ่นร่างกาย ยารักษาโรคเพื่อรักษาบรรเทาอาการเจ็บป่วย ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับความต้องการ เพื่อตอบสนองความพึงพอใจของแต่ละบุคคล ค่านิยมเหมาะสมกลมกลืนกับสังคมวัฒนธรรม การเมืองและสิ่งแวดล้อมทางเศรษฐกิจ จุดมุ่งหมายของชีวิตต้องมีการมีอาชีพ รายได้มั่นคง สุขภาพแข็งแรง ได้รับบริการหรือได้รับเกียรติจากสังคม 1. ประชากรกับอาหาร เนื่องจากประชากรส่วนใหญ่ของประเทศมีอาชีพเกษตรกรรม มีการบริโภคข้าวเป็นอาหารหลัก ในสมัยสุโขทัยเรามีอุดมสมบูรณ์ต่อมาในสมัยอยุธยาเราเริ่มติดต่อกับชาวตะวันตก เริ่มสั่งข้าวเป็นสินค้า แต่ปัจจุบันปริมาณข้าวที่ปลูกในประเทศไทยลดลงเพราะพื้นที่การเพาะปลูกลดน้อยลง เนื่องจากใช้เป็นที่อยู่อาศัยประชากรที่เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วและตั้งเป็นอุตสาหกรรมต่างๆ อีกทั้งการผลิตบางปีไม่แน่นอนต้องเผชิญกับความแปรปรวนของลมฟ้าอากาศทำให้ผลผลิตเกษตรกรรมอื่นๆ มีปริมาณน้อย เพียงพอกับการต้องการส่วนอาหารที่ได้จากทะเลมีปริมาณลดลงอย่างมาก เนื่องจากปัจจุบันมีเครื่องมือทันสมัยมาจับปลาทำให้การเพิ่มของปลาไม่ทันต่อความต้องการของมนุษย์ ปัจจุบันประชากรไทยมักบริโภคอาหารสำเร็จรูป ซึ่งการปรุงอาหารเพื่อขายเน้นปริมาณมากคุณภาพ อาจจะส่งผลต่อคุณภาพอนามัยของผู้บริโภค ประชากรกับสุขภาพอนามัยและสภาพจิต สุขภาพอนามัยของประชากรเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าประชากรประสบปัญหาด้านสุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บ การรักษาพยาบาลย่อมไม่สามารถประกอบอาชีพเป็นภาระให้สมาชิกในครอบครัว การที่ประชากรเพิ่มขึ้นทำให้ภาวะโภชนาการและการศึกษาล้มเหลว เพราะทรัพยากรอาหารที่มีจำนวนจำกัด สมาชิกต้องช่วยกันทำอาหารกิน เมื่อทำงานหนักก็ต้องมีผลสุขภาพร่างกาย เนื่องจากการจำนวนประชากรมีมากขึ้นกว่าจำนวนแพทย์พยาบาล ทำให้บุคลากรทางแพทย์ไม่ต้องการทำงานในโรงพยาบาลของรัฐ และยารักษาโรคที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งเป็นอุปสรรคในการพัฒนาสุขภาพ สังคมปัจจุบันจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้น คนไทยต้องการแข่งขันประชากรและประกอบอาชีพการดำรงชีวิตแข่งแย่งกันทั้งการเดินทาง การบริโภคอาหารที่อยู่อาศัยแออัด การดิ้นรนเพื่อปากท้องแต่ของแต่ละคน ทำให้สมาชิกสังคมเกิดความเครียดวิตกกังวล การดิ้นรนเอาตัวรอดนี้ทำให้ประชากรจำนวนมากขึ้นมีอาการป่วยทางจิต มีการหันให้เกิดการหันใช้สารเสพติดให้โทษทั้งร่างกายและจิตใจ เกิดการทำร้ายทั้งคนในครอบครัวและเพื่อนร่วมสังคม 3. ประชากรกับการศึกษา ประชากรเป็นเครื่องมือของรัฐบาล ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของแต่ละสังคม พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พ.ศ. 2542 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พ.ศ. 2545 มาตรา 10 วรรค 1 บัญญัติว่าการจัดการศึกษาต้องจัดให้บุคคลมีสิทธิและโอกาสเสมอกันในการรับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า 12 ที่รัฐจะต้องจัดให้